ธอเราไม่ได้อุปทานหมู่ใช่ไหมเธอดูดีๆ เธอดูดีๆ เธอดูดีๆ ข้างนี้ เธอตื่นเต้นมากเลยอะกระชับมากกว่าเดิม แรงสั่นสั่นมากกว่าเดิมนะคะแปดเก้าเออ เอาเบอร์เก้าไปเลย นวดได้ทุกวันที่บ้านอะเธอ มันไม่ต้องเสียเวลาออกไปข้างนอก คือฉันฟินตรงนี้แหละ แสงมันจะแดงกว่า ความอุ่นจะเร็วกว่า เก็บเหนียงนิดนึง ลองน้ำมาก เราต้องทำให้มันเป็นแรงต้านทานของโลกนะคะ หน้าเราจะได้ไม่หย่อนคล้อย ต้องเอาขึ้นไปนะ น่าจะได้ยกกระชับทำตอนไหน ทำหลังจากที่เราทาสกินแคร์ไปแล้วนะคะ เพื่อให้การผลักครีมเข้าสู่ผิวหน้าได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ขยันขยันหน่อยทำทุกวันหน้าน่าจะแบบไม่ต้องเจอโบท็อกซ์แล้วแหละเนาะ ไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายเลยนะ จับให้มันอยู่ปาดขึ้นไป เธอตรงนี้มันเรียวขึ้น เธอสังเกตดิ เครื่องรูบี้เครื่องนี้ก็คือช่วยนะคะ ใครกำลังดูอยู่อย่าลังเลนะคะ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยจะได้หน้าเรียวเล็กสวยกระชับเร็วๆ ประหยัดเงินประหยัดเวลาไม่ต้องเจ็บตัวสวยขึ้นด้วยค่ะ